หลายดอกอาเพื่อไปโสหัวก็มีต้องเป็นแม่แกไม่ที่ไหนเป็นที่ชาเขา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ว่าคือไหนเป็นหนักที่สาว
ช่องสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้า
ขอขอขอดีช่วง
มื้อนี้เราสิพามาชมโมบาย
ตาดีโอ้ยคนโอ้ยคนโอ้ยคนเห็นคนเฮานี่เพียงเพียงกันนั้นว่าจากหาสองน้ำแดงกับบ่มีใดนี้จากละเป็นว่าบ่คนเฮ็ดให้เป็นว่าของหลวงหลวงกับมาบ่สิดมปองกลางบ่สิดมปองนาง
อยู่งานไหมเมืองขอนแก่นเด้อจ้าพี่น้อง ประเทศงามงามจ้าพี่น้อง มาถ่ายรูปได้เด้อจ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาจังหวัดขอนแก่น
ขอเตรียมการ ขอขอบคุณคณะประธานและคณะท่านทั้งหลาย ด็อกเตอร์น้อยด็อกเตอร์ใหญ่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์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 เออเพิ่นมีความฉลาดฉลาดปราดเปรื่องสูงหลายกว่าพวกเฮาเพราะว่าเพิ่นเรียนสูงเพราะฉะนั้นเฮาเพิ่นก็มามีจิตใจจำนงอยากยืนฟู อยากยืนฟื้นฟูยืนฟูหมอลำขึ้นมาเฮาก็ได้มาซอยกันซอยงานเพิ่นเป็นผู้สนับสนุนเฮาก็เป็นผู้เกื้อกูลตอบสนองคุณเพิ่นเพราะฉะนั้นบ่มีหยังสิมาไหว้เด้อเออเจ้าพ่อเจ้าแม่คณะประธานทั้งหลายเออก็บ่มีหยังสิมาฝากมีแต่มือสิบนิ้วหน่อยๆต่างถูกเทียนทองเออก็มาซอยกันซอยหุงซอยเบิ่งซอยอยู่ซอยส่งไปสะดวกมาเห็นกันบาดนี้เฮ็ดจังได้มาจากไกลก็ฮู้ว่ามาจากไกลอยู่ไกลอยู่ไกลไสก็ฮู้จักกันเบิดบัดนี้สมัยหยังว่าที่พอบ่ลำว่ำกลว่าว่าหันสมัยหยังพวกเจ้าจำได้บ่สมัยไม่ลืนว่าสมัยป่าลืนห้อยสมัยเด็กน้อยบ่ฟังความพ่อความแม่เพราะฉะนั้นมันเป็นหยังเขาพอบาดเนี่ยจังว่าสมัยใหม่ลืนว่าสมัยป่าลืนห้อยสมัยเด็กน้อยบ่ฟังความเพราะฉะนั้นสมัยนี้สมัยหยังสมัยปูแหลกหมาสมัยน้ำปลาแหลกขาแมงสมัยผู้ท่านซื้อสีซื้อเสียงสมัยไก่ตัวละร้อยหมูน้อยตัวละพันน้ำมันสิเกินขาดรถอยู่ในตลาดสิได้ใส่ไม่พายพูดเป็นไม้สิย่านแหงของแหงสิเกิดเป็นของคำบัดนี้โควิดเฮา
งามคักอีหลีจ้าพี่น้อง หลายหลาย